กรรมด้านไหน มีผลกระทบกับเรามากที่สุดใช่ไหม
ครับผม
พระผู้มีพระภาคตรัสกับทีฆตปัสสีว่ามโนกรรมแรงที่สุดกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เจ้านิครนเขาบอกกายกรรมหนักสุด พระเจ้าบอกไม่จริง มโนกรรมหนักสุด แค่โยมคิดเนี่ยมันสำเร็จแล้ว วิญญาณไปปฏิทิตังแล้วได้ผลแล้ว นะ ถ้าเราคิดอกุศลพัว ร่างกายเราพังปั๊บเนี่ย อัตภาพใหม่ของสัตว์จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีแล้ว อัตภาพที่เป็นทุกขติคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เกิดจากอารมณ์ประเภทไหน เกิดจากอารมณ์อกุศลกรรมบท10พระองค์บอกว่าถ้าเรามีอารมณ์อกุศลกรรมบท10เนี่ย นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยจะปรากฏ ถ้าเรามีอารมณ์กุศลกรรมบท10มนุษย์และเทวดาจะปรากฏ เลือกเอาเอง